สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการตลาดออนไลน์นะคะ เมื่อพูดถึงการตลาดออนไลน์ก็ต้องมีอีกคำหนึ่งนะคะที่เป็นคำตรงกันข้ามกันก็คือคำว่าออฟไลน์ ออนไลน์กับออฟไลน์คืออะไรเรามาดูกันนะคะ การตลาดออฟไลน์คือการตลาดในสมัยก่อนนะคะ หรือยุคที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เป็นการตลาดที่ไม่ได้เน้น ลงอยู่ในสื่อออนไลน์นะคะ เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันโดยทั่วไปเลยผ่านสื่อต่างๆ ทีวีโทรทัศน์วิทยุนะคะ หรือแม้กระทั่งสื่อสิ่งพิมพ์ป้ายบิลบอร์ด หนังสือพิมพ์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ โดยที่การตลาดออฟไลน์เนี่ยไม่ได้ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนการตลาดออนไลน์ก็เป็นการตลาดที่ใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ โดยที่ ใช้อินเทอร์เน็ตในกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่การประชาสัมพันธ์ การสร้างสื่อต่างๆนะคะ ผ่านทั้งเรื่องของเว็บไซต์ อีเมลนะคะ โซเชียลมีเดีย ไลน์ หรือ เครื่องมือต่างๆ YouTube อะไรเหล่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่งการตลาดออนไลน์นะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อ เมื่อมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีการสื่อสารแบบสองทาง ก็คือผู้ประกอบธุรกิจนะคะ หรือบริษัทนั้นน่ะก็ ส่งข้อมูลมาใช่ไหมคะ ให้กับ ผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้มองเห็น แล้วผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตนั้นก็สามารถมี feedback สื่อสารกลับไปนะคะ อย่างที่เราทำกันบ่อยๆก็คือนะคะ การทักแชท การถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทำให้การตลาดออนไลน์เนี่ยมีการสื่อสารสองทางค่ะ ข้อแตกต่างนะคะ การตลาดออนไลน์กับออฟไลน์ก็คือออฟไลน์เนี่ยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ต ออฟไลน์นะคะ ลูกค้าเป็นผู้รับสารเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าออนไลน์ก็จะมีการติดต่อสื่อสารแบบสองทางนะคะ ลูกค้าสามารถสื่อสารกับเจ้าของธุรกิจได้นะคะ ออฟไลน์เนี่ยค่าใช้จ่ายในการทำตลาดค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นสื่อที่ให้คนเห็นเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ เป็นแบบ mass นะคะ ออกทีวีนะคะทำป้ายบิลบอร์ดอะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะเสียค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่การตลาดออนไลน์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ถ้าเทียบกับแบบในอดีตนะคะ ออฟไลน์โดยทั่วไปนะคะ สร้างความน่าเชื่อถือได้ง่ายการตลาดออฟไลน์ที่สร้างความน่าเชื่อถือได้ง่าย เพราะว่าออกมาจากสื่อใหญ่ใช่ไหมคะ ต้องกลั่นกรองมาแล้วนะคะ มีที่มามีแหล่งอ้างอิงนะคะ หรือมีหน้าร้านนะคะ ให้สามารถติดต่อสื่อสารได้นะคะ แต่ออนไลน์ก็ความน่าเชื่อถือจะค่อนข้างน้อยกว่านะคะ เพราะว่าเราเนี่ย เห็นเพียงแค่ข้อมูลอยู่ในโลกโซเชียล อยู่ในโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ ส่วนออฟไลน์เนี่ยออฟไลน์นะคะ ใช้ข้อมูลเดิมในการทำการตลาดและการโฆษณานะคะ แต่แบบออนไลน์นะคะ ก็จะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อาจจะสามารถสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลแบบออฟไลน์ก็จะค่อนข้างเก่ากว่านิดนึงนะคะ ในการอัปเดตจากสู้ออนไลน์ไม่ได้เลยนะคะ ข้อดีนะคะของการทำการตลาดออนไลน์ก็คือขยายฐานลูกค้าได้ง่ายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อกับเจ้าของธุรกิจได้โดยตรงนะคะ ต้นทุนในการทำการตลาดต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลดลงนะคะ ถ้าเทียบกับการตลาดออฟไลน์ในอดีตนะคะ การวัดการประเมินผลทำได้ง่ายนะคะ เพราะว่าดูจาก feedback ของลูกค้า ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ ลูกค้าทักแชทมาว่าอย่างไรนะคะ สามารถดูความเคลื่อนไหวนะคะ และกลยุทธ์ของคู่แข่งได้ง่ายนะคะ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือเพจต่างๆนะคะ ของคู่แข่งแล้วเราก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้ธุรกิจของเราเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วนะคะ การที่เรายิง ad ไปหรือโฆษณาไปทำให้คนเห็นเป็นวงกว้างนะคะ ถ้าในอดีตเนี่ยตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเปิดร้านร้านอาหารสักร้านหนึ่งกว่าที่จะมีลูกค้ามาเยอะๆเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทางเลยนะคะ เราใช้เวลานานแต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเปิดร้านปุ๊บนะคะ เรายิง ad ไปนะคะ ข้อมูลกระจายแชร์กันในโซเชียลมีเดียทำให้คนรับรู้ได้เร็วขึ้น นี่คือข้อดีที่สำคัญเลยนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญของการตลาดออนไลน์มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็คือมี ห้า องค์ประกอบนะคะ ก็คือผู้ประกอบการเองนะคะ หรือเจ้าของธุรกิจนะคะที่ตั้งร้านค้าหรือบริษัทก็คือในช่องทางออนไลน์นั่นเอง อยู่ในเพจนะคะ อยู่ในเว็บไซต์ หรือว่าอยู่ในในไลน์ไหนนั่นแหละค่ะ คือที่ตั้งร้านค้าวิธีการทำการตลาดจะโปรโมทประชาสัมพันธ์วิธีการไหน ช่องทางไหนนะคะ ลูกค้าคนมาซื้อนะคะ สินค้าของเรานะคะ แล้วก็สุดท้าย ผลการตอบรับจากลูกค้าหรือ feedback นั่นเองนะคะ นี่คือกลไกการทำงานของการตลาดออนไลน์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบหลักๆนี้นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนนิดนึงนะคะ ถึงพื้นฐานทางการตลาดในการทำธุรกิจออนไลน์เราก็ต้องอย่างแรกรู้จักกลุ่มเป้าหมายนะคะ ต่อมาเราต้องรู้ว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราที่เราทำความรู้จักไปเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบไหน เราก็จะได้ออกแบบนะคะทำการตลาดให้มันเหมาะสมกับเขานะคะ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของลูกค้านะคะ เราก็จะได้ออกแบบนะคะ รูปแบบการทำการตลาดให้เหมาะกับ ธรรมชาติของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ แล้วเราก็จะเลือกวิธีการทำการตลาดที่ตรงใจโดนใจเขานะคะ ไปถึงกลุ่มผู้บริโภคของเราอย่างแท้จริงนะคะ ทีนี้เรามาดู การทำการตลาดออนไลน์เนี่ยมีเทคนิคหลักๆอะไรบ้างนะคะสามอย่างที่สำคัญเลย อย่างแรกก็คือ เราควรที่จะศึกษาคู่แข่งก่อนนะคะ เราต้องรู้ว่าเขาทำอะไรใช่ไหมคะ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะ ดูวิธีการคู่แข่งเรานะคะ ไปในทิศทางไหนก่อน ที่สำคัญคือเราควรจะกดติดตามนะคะ แล้วก็หาคู่แข่งของเราให้พบให้ได้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็อัปดูความเคลื่อนไหวของเขาคอยอัปเดตข้อมูลของคู่แข่งอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้สำคัญค่ะ ต่อมาคือการตามให้ทันกระแสนะคะ ปัจจุบันนี้มีเทรนด์ต่างๆมากมายเลยนะคะ อะไรที่รับความนิยมธุรกิจออนไลน์ต้องตามให้ทันค่ะ ปัจจุบันนี้เขาติดเทรนด์ด้วยแฮชแท็กนะคะ เป็นอันดับอะไรนะคะ ข้อมูลไหนเป็น topic เราก็ต้องดูแล้วก็เกาะกระแสไปนะคะ หรือข่าวสารบางอย่างนะคะ หรือ เรื่องอะไรที่เขาให้ความสนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ แล้วก็ดูแนวทาง แต่ที่สำคัญอย่าลืมเลยเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ เรื่องอะไรที่มันเป็นละเมิดความ สิทธิส่วนบุคคลเราก็อย่าทำนะคะ ห้ามทำให้ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ย มีข้อมูลต่างๆ อัปเดตอยู่เสมอในเพจของเราใน สื่อออนไลน์ของเรานะคะ ต่อมานะคะอันนี้อันดับที่สำคัญเลย ถ้าเราเป็นผู้นำเทรนได้จะดีมากนะคะ ในการทำธุรกิจปัจจุบันนี้ต้องการความแปลกใหม่ นะคะ โดยเฉพาะในช่องทางออนไลน์นะคะ ซึ่ง แข่งกันตรงนี้เลยค่ะ ความแปลกใหม่ ใครเป็นผู้นำเทรน ใครนำเสนออะไรแปลกๆใหม่ๆ ความแปลกใหม่หรือการนำเทรนไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวสินค้า อาจจะเป็นวิธีการสื่อสาร วิธีการทำการตลาดนะคะ การโปรโมทประชาสัมพันธ์ ในธุรกิจของเราก็ทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจเป็นผู้นำเทรนได้ในธุรกิจนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะอ่าอันนี้ก็คือเทรน ประธานบริษัทนะคะ ใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ไปค้นหามาเลยค่ะ ในธุรกิจก็ตามกระแสแบบนี้ ตอนนี้มีกระแสอะไรแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์นะคะ ให้ตามกระแสให้เราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจ อันนี้ก็อันนี้เก่านิดนึงนะคะจำได้ไหมรูปต้นแบบคืออะไรนะคะอันนี้ก็เราก็จะเห็นหลายธุรกิจเลยที่นำรูปนี้มาประยุกต์ปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็เป็นละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็เกาะกระแสกันไปนะคะเป็นต้นหวังว่าเราจะมีความเข้าใจเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ